ศรัทธา ในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว ศีลของผู้ใด ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ อันวิญญูชนสรรเสริญแล้ว ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน เพราะฉะนั้น เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ จงดำเนินตามธรรมะของพระศาสดาเถิด ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมผู้ปรารถนาความดีทุกท่าน เอามือวางไว้ที่หน้าตัก หลับตา ให้สบาย ทำร่างกายให้สบาย หายใจเข้าหายใจออก อย่างสบาย มีสติระลึกอยู่ในความสบายของลมหายใจ มีสัมปชัญญะรู้อยู่ในความสบาย แห่งลม และอากาศที่กำลังกระทบผิวกาย เป็นผู้มีความเพียรประคองใจอยู่กับความสบาย แต่ไม่ติดอยู่ในความสบาย ให้รู้สักว่าสบาย มีใจประกอบไปด้วยความปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลาย สำรวมอยู่ รู้อยู่ เห็นอยู่ เข้าใจอยู่ เป็นผู้มีความไม่ยึดมั่นถือมั่น ทั้งข้างนอก ทั้งข้างใน ปล่อยวางอดีต ไม่ติดกับอนาคต กำหนดเพื่อสงบ เพื่อระงับ เพื่อดับความวุ่นวาย อยู่ที่ใจในปัจจุบัน ไม่มั่นหมายสิ่งใดทั้งสิ้น จะได้เป็นผู้มีจิตใจที่ ตั้งมั่น ประกอบด้วยความเข้าใจแห่งความละเอียด ประกอบด้วยความเข้าใจในความประณีต ประกอบด้วยความเข้าใจในความสงบ ประกอบด้วยความเข้าใจในการไม่ยินดี คลายความกำหนัดยินดีในโลกทั้งปวง ประกอบไปด้วยความเบื่อ ความหน่าย และความดับแห่งความปรุงแต่งจิตใจ เข้าถึงภาวะแห่งความ เย็นใจ ในทุกขณะ ที่จิตใจมีสติมีปัญญา มีความเข้าใจอยู่เช่นนี้ ผู้มีปัญญา ควรสะสมบุญทีละเล็กทีละน้อย อย่าดูถูกบุญว่าไม่มีผล บุญที่สะสมทีละเล็กทีละน้อย เมื่อมากก็ย่อมให้ผลคือความสุข ส่วนคนโง่ก็อย่าดูถูกบาปทีละเล็กทีละน้อยไม่มีผล คนพาลสะสมบาปทีละเล็กทีละน้อยย่อมเต็มไปด้วยบาป เมื่อนั้นเขาจะมีความวุ่นวายไม่ว่างจากความทุกข์ ความทุกข์ ย่อมเป็นกำไรของชีวิตเพราะชอบสะสมบาป ส่วนความสุขย่อมเป็นกำไรของชีวิตเพราะชอบปล่อยวางบาปสะสมบุญ อันนี้คือกำไรของชีวิตที่เป็นสมบัติ ที่จะไม่วิบัติ จากความเสื่อมจากความฉิบหายทั้งหลาย ในโลกนี้ พระศาสดาได้ทรงตรัส ตอบ โยมอุบาสกผู้หนึ่ง ที่ได้เข้ามาเฝ้า และได้เล่าเรื่องให้ฟังว่าพระเจ้าข้า ได้มีบุตรเศรษฐีผู้หนึ่ง มีทรัพย์สมบัติมาก มีเงินมาก มีทองมากพระเจ้าข้า เศรษฐีผู้นั้นชื่อว่าโรหะเศรษฐี เป็นหลานของมิคารเศรษฐี พระพุทธองค์ก็เลยถามว่าเขามีเงินมากเท่าไหร่ มีทองมากเท่าไหร่ ที่ชื่อว่ามีทรัพย์สมบัติมาก ท่านผู้นั้นบอกว่ามีทองถึงแสนลิ่ม ก็คือน่าจะเป็นทองแสนแท่ง ทองแสนลิ่ม อันนี้อาตมาเข้าใจเองว่าน่าจะเป็นทองแสนแท่ง ไม่ต้องพูดถึงเงิน ไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สมบัติอย่างอื่น แค่ทองนี่มีถึงแสนแท่งหรือแสนลิ่ม พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าดูก่อนอุคคหบดี เราไม่ได้กล่าวว่าผู้ที่มีทองมีเงินมากมีทรัพย์สมบัติมากเหล่านั้นเป็นผู้มีทรัพย์มากในธรรมวินัย เพราะอะไร เพราะว่าทองถึงแสนลิ่มก็ดี เงินถึงแสนโกดก็ดี ถึงมีอยู่มากมาย ก็เป็นสาธารณะเป็นของทั่วไปแก่ไฟ เป็นของทั่วไปแก่น้ำ เป็นของทั่วไปแก่ การ ปล้นการสะดม ของโจร เป็นของทั่วไปแก่พระราชารัฐบาล เป็นของทั่วไปแก่คนทั้งหลาย คนทั้งหลายมาโกงได้ ทรัพย์สมบัติ ซึ่งมีอยู่ภายนอกนั้นทรงตรัสว่าเป็นของทั่วไปเป็นสาธารณะ ไฟไหม้ได้ น้ำท่วมได้ โจรลักได้ พระราชารัฐบาลยึดได้ ดังที่เราได้ยินข่าวว่ารัฐบาลจะยึดทรัพย์ผู้นั้นผู้นี้บ้าง และ ถูกโกง ไม่ว่าบุตรภรรยาสามีฆ่ากันโกงกันได้ หรือไม่ก็ต้องตายจากไป จึงชื่อว่าทรัพย์สมบัติภายนอกถึงแม้จะมีมากมายนั้น จึงเป็นของทั่วไป เป็นของสาธารณะ เป็นสาธารณทั่วไป แก่ภัยทั้งห้าประการเหล่านี้ นี่คือภาวะของทรัพย์สมบัติภายนอก แม้แต่ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ก็เป็นของที่มีความเสื่อมทรุดโทรม เป็น ภัย คือภัยไฟไหม้ได้ น้ำท่วมได้ ถูกโจรฆ่าได้ หรือถูก ความเจ็บป่วย ความแก่ชรา โรคภัยไข้เจ็บทำลาย ทรุดโทรมฉิบหายได้ วอดวายได้ วิบัติได้ สมบัติเหล่านี้คือสมบัติคือความมีชีวิต สมบัติคือทรัพย์สมบัติทั้งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นบุตรภรรยาสามี บ้านเรือน เรือกสวนไร่นา แก้วแหวนเพชรนิลจินดา เงินทองทั้งหลายเหล่านี้ ชื่อว่าเป็น ทรัพย์สมบัติที่วิบัติ เสื่อมอยู่เสมอ เป็นสาธารณะ เป็นของทั่วไป แก่ภัยทั้งหลาย ผู้มีปัญญาเมื่อรู้ว่ามันมีภัยแก่ชีวิต มีภัยแก่ทรัพย์สมบัติ มีภัย กับโลกนี้ในสิ่งที่เราได้เกิดมาอยู่ในโลกแล้ว เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็จะต้องพยายามกระทำตามคำสอนของพระองค์ พระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อน คฤหบดี ส่วนทรัพย์ในธรรมวินัยของเรานั้นมีถึง7ประการ ทรัพย์เหล่านี้ ไม่เป็นของทั่วไปแก่ไฟ ไฟไม่ไหม้ ไม่เป็นของทั่วไปแก่น้ำ น้ำท่วมไม่ได้ ไม่เป็นของทั่วไปแก่โจร โจรลักไม่ได้ ไม่เป็นของทั่วไปแก่พระราชาหรือรัฐบาลยึดไม่ได้ และไม่เป็นของทั่วไปแก่ทายาททั้งหลายบริวารทั้งหลาย เขาโกงไม่ได้ ภัยห้าประการนี้เกิดขึ้นไม่ได้กับทรัพย์ของเรา ทรงตรัสว่าดูก่อนคฤหบดี ทรัพย์ที่เรากล่าวนี้เป็นนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ ทรัพย์เหล่านั้นก็คือความเชื่อในพระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าศรัทธาทนัง ความเชื่อเป็นทรัพย์ ศีลทนัง ศีลก็เป็นทรัพย์ ความสำรวมกายวาจา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก ไม่ พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้สำรวมกายวาจาอยู่อย่างนี้ มีใจประกอบด้วยปัญญาบริสุทธิ์ หิริโอตัปปิยังทนัง ความละอายบาป ในทางกาย ละอายบาปทางวาจา ละอายบาปทางใจ ความกลัวบาปทางกาย กลัวบาปทางวาจา กลัวบาปทางใจ เหล่านี้ชื่อว่าเป็นทรัพย์ สุตตทนันตจาโคจะ การได้ฟังธรรม ฟังธรรม จะได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟัง สิ่งที่เคยได้ฟังแล้วจะเข้าใจ จะหายความสงสัย จิต ของผู้ฟังก็จะผ่องใส และจะทำความเห็นให้ตรงเป็นสัมมาทิฏฐิจากมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดมาเป็นเห็นถูก อานิสงส์ของการฟังธรรมมีประโยชน์ สูงสุดถึงหลุดพ้นจากความยึดมั่น จากความทุกข์ จากอาสวะกิเลส จากความเร่าร้อนสู่ความสงบเย็นได้ เพราะการฟังธรรมะ ในสมัยพุทธกาล ก็อาศัยการฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า บรรลุเป็นพระโสดาบันบ้าง เป็นพระสกทาคามี เป็นพระอนาคามี เป็นพระอรหันต์ ได้ถึงนิพพาน ซึ่งเป็นอริยทรัพย์ที่ไม่ตาย ไม่เคลื่อน ไม่จุติ ไม่อุบัติ ไฟไหม้ไม่ได้ น้ำท่วมไม่ได้ โจรลักไม่ได้ พระราชารัฐบาลยึดไม่ได้ ไม่มีใครโกงได้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะจึงเป็นอริยทรัพย์ สุตตทนันจจาโคจะ การรู้จักสละ บริจาควัตถุสิ่งของที่เราได้มาแบ่ง ให้เป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งเอาไปฝังไว้ ส่วนที่หนึ่งโทษเอาไปทิ้งน้ำ <coughs> ส่วนที่สองเอาไปฝังไว้ ส่วนที่สามเอาไว้ใช้หนี้เก่า ส่วนที่สี่เอาไว้ให้เขายืม เอาไปทิ้งน้ำ กระเพาะของเราเหมือนแม่น้ำ ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม ถมเช้า ถมสาย ถมบ่าย ถมเย็น ถมกลางคืน คือกินเข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็หิวอีก ต้องกินอีก นั่นชื่อว่า ท้องเหมือนแม่น้ำที่ถมทิ้งเข้าไปทุกวันทุกวัน ไม่เต็มสักที ไม่อิ่มสักที เพราะความหิว เป็นโรคชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นทรัพย์ส่วนหนึ่งต้องแบ่งเอาไว้บริโภคเอง พระพุทธองค์ตรัสว่าเหมือนเอาไปทิ้งน้ำ ส่วนที่สองเอาไปฝังไว้ก็คือทำบุญให้ทาน ส่วนนี้จะเป็นทรัพย์ที่เหมือนกับเราฝังไว้ เหมือนฝากไว้ในธนาคารบุญ เมื่อเราฝากธนาคารมากๆ เราก็จะสามารถถอนได้มาก ดอกเบี้ยก็จะมีมากขึ้น ปัจจุบันดอกเบี้ยอาจจะน้อยลงก็จริง แต่ว่าเมื่อฝากมาก ดอกเบี้ยก็ต้องเพิ่มขึ้น ถึงไม่อยากได้ดอกเบี้ยก็ต้องได้ เพราะเราฝาก ถึงไม่อยากได้ ไม่อยาก จะได้ทรัพย์สมบัติก็ได้ เพราะเราฝากไว้ ไปถอนเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นคือฐานะของบุญที่เปรียบเสมือนการฝากธนาคารไว้ ฝากไว้ฝังไว้ ทรัพย์ส่วนหนึ่งแบ่งเอาไปฝากไว้ คือทำบุญเรียกว่าฝังไว้ ส่วนที่สามเอาไว้ใช้หนี้เก่า คือเอาไว้ใช้บิดามารดา ซึ่งเป็นหนี้ชีวิตของเราให้ชีวิตเราเกิดมา ต้องเลี้ยงดูท่าน ต้องอุปถากท่าน ต้องให้ทั้งทรัพย์สมบัติภายนอกปัจจัยสี่และอริยทรัพย์ภายในคือ ปัญญาให้ท่านได้รู้จักความจริงจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นพ้นจากความทุกข์ได้ จาโคจะการสละออกซึ่งวัตถุสิ่งของส่วนที่สี่เอาไว้ให้เขายืม คือแบ่งไว้ให้ลูกเผื่อมีลูกเขาจะได้ มาใช้เราเมื่อเราแบ่งให้พ่อแม่ใช้หนี้เก่าลูกมันก็จะมาใช้หนี้ให้แต่ถ้าเราไม่ใช้หนี้พ่อแม่ลูกก็จะไม่ใช้ เพราะฉะนั้นการรู้จักบริจาคสละวัตถุสิ่งของออกให้ทานจึงเป็นอริยทรัพย์ คนบางคนคิดว่าทรัพย์ใช้ไปยิ่งหมดไป ก็ถูกในความคิดแต่ถ้าหากบุคคลเข้าใจ ตามพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงตรัสว่า แม่น้ำสายใด ที่ไม่ไหล มันจะเป็นแม่น้ำที่เน่าสกปรก ใบไม้กิ่งไม้ขยะมูลฝอยจะไปกองเต็มในแม่น้ำสกปรก เน่าเหม็นไม่มีใครอยากลงอาบ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้อยากบริโภค แต่แม่น้ำสายใดที่ไหลเอื่อยอยู่บ่อยๆใบไม้กิ่งไม้ขยะมูลฝอยอุจจาระปัสสาวะของสัตว์ก็จะลอยไป แม่น้ำนั้นก็จะสะอาด ฉันใด ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในชีวิตของเราที่ได้มาหากไม่นำออกไปฝากไปฝัง ไปทำบุญให้ทาน เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ตัน เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ตื้นเขินสกปรกไม่มีใคร อยากเข้าไปบริโภคใช้สอย อาบก็ไม่ได้ดื่มก็ไม่ได้เหม็นเน่า ทรัพย์สมบัติที่ไม่ใช้ก็เปรียบเสมือนของที่ไม่มีค่าอะไร ไม่มีราคาอะไร เหมือนลิงได้แก้วใช้ไม่เป็นประโยชน์ คิดว่าเป็นของเราอยู่เสมอ แต่เมื่อใดบุคคลผู้มีปัญญาได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว นำทรัพย์สมบัติที่เป็นสาธารณะ เป็นของทั่วไปแก่ภัยทั้งห้า ไฟไหม้น้ำท่วมโจรลักถูกยึดและถูกโกงได้ มา ใช้ให้เป็นอริยทรัพย์ คือมาแลกให้เป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ไม่ตายด้วยการให้ทาน แบ่งทำบุญตั้งแต่ให้สัตว์เดรัจฉานให้คนบ้าให้คนดีให้ผู้มีศีลธรรมให้ผู้ปฏิบัติธรรม ให้กับพระอริยบุคคล จนกระทั่งถึงถวายทานต่อ คณะสงฆ์ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงสุด ได้เป็นผู้สร้างวัดวาอารามกุฏิวิหาร เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นผู้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีปัญญา ไม่สงสัยในอริยสัจสี่ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุของทุกข์ อะไรคือธรรมที่ดับทุกข์อะไรคือทางดำเนินเพื่อออกจากทุกข์ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้รู้จักใช้จ่ายทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ซึ่งเป็นของทั่วไปแก่ภัยทั้งห้าให้มาเป็นของ ที่เป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ไม่ตายด้วยการบริจาค ใช้สอยให้เป็นประโยชน์จาคะการบริจาคสิ่งของ บริจาคความตระหนี่ขี้เหนียวบริจาคความยึดมั่นจึงเป็นทรัพย์ที่ไม่ตาย สุตตะทนัญจจาโคจะปัญญาเวสุตตมังทนังสัตตมังทนัง มีปัญญาเป็นที่เจ็ด ปัญญานี้ก็คือความรู้รอบรู้ในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงว่าสมบัติ ที่มีอยู่นั้นย่อมวิบัติเช่นทรัพย์สมบัติเป็นวิบัติได้ชีวิตเป็นสิ่งที่วิบัติ สมบัติที่เรามีจึงเป็นสิ่งที่วิบัติแต่เมื่อนำเอาวิบัติเหล่านั้น ในสมบัติที่มีอยู่ ซึ่งเป็นวิบัติมา ให้ทานสมบัติเหล่านั้นย่อมไม่วิบัติ หรือมีปัญญาเห็นความจริงตามธรรมชาติที่เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและดับไปสลายเป็นที่สุดเพราะอาศัยสิ่งที่มันไม่เที่ยง ข้าวปลาอาหารที่เราบริโภคเข้าไป เป็นธรรมชาติของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ไม่เที่ยง น้ำก็ดีลมก็ดีไฟก็ดีธาตุทั้งสี่ที่มีอยู่ ข้างนอกก็ดีมีอยู่ในข้างในก็ดีเป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่ง เป็นของไม่เที่ยง เป็นของ ที่เป็นทุกข์เป็นของเหมือนของโรคเป็นโรคเป็นของเสียบแทง เป็นอาพาธเป็นการถูกเบียดเบียนเป็นความเจ็บป่วยเป็นความลำบาก เป็นของดังเป็นผู้อื่น เป็นของที่แตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่มีตัวตนที่แท้จริง พิจารณาตามธรรมะที่พระบรมศาสดาทรงตรัสสอนไว้ในทีฆนขสูตร มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต เล่มที่ 13 ว่าด้วยเรื่องของการละสิ่งทั้งปวงที่ทรงตรัสสอนทีฆนขปริพาชก ซึ่งพระสารีบุตรได้ฟังธรรมนี้ด้วยขณะที่กำลังถวายภัตต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ถ้ำสุกรขาตา ที่ประเทศอินเดียใต้เชิงเขาคิชกูฏ ซึ่งอาตมาได้เคยไปนมัสการที่นั่น2 ครั้งแล้ว ก็ไปนั่งภาวนานั่งสมาธิตรงนั้นว่าตรงนี้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรได้มาฟังธรรมจากพระศาสดาโดยอาศัยทีฆนขะซึ่งเป็นหลานของท่านตามหาลุง แล้วก็มา ฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงเรื่อง ชีวิตสังขารว่ามันเป็นดัง ของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดังโรคเป็นดังฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบาก เป็นความอาพาธ เป็นดังผู้อื่นเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่มีตัวตน ให้พิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้อยู่อย่างนี้บ่อยๆ จิตใจก็จะเข้าใจจะสงบระงับจะไม่กระวนกระวาย จะไม่ยึดมั่นจะไม่เพลิดเพลินยินดีเมื่อมีสุขเกิดขึ้นก็ดีมีทุกข์เกิดขึ้นก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นโดยอาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ที่มีของที่เป็นของไม่เที่ยงที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งอยู่ ก็พิจารณาถึงเวทนาทั้งหลายว่า เวทนาความสวยอารมณ์ที่เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดีที่ไปอยู่ในสังขาร ที่ผ่านมาแล้วที่กำลังจะเกิดขึ้นและกำลังปรากฏอยู่ เป็นของที่ไม่เที่ยงอีกเหมือนกัน เป็นของที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งด้วยผัสสะการกระทบ เย็นก็สบายร้อนก็ไม่สบาย ไม่เย็นไม่ร้อนก็เฉยเฉย สุขทุกข์เฉยมีอยู่ในสัมผัส อันทำให้เป็นปัจจัยของเวทนาทั้งหลาย ปัจจัยเหล่านี้มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นมีความเสื่อมสิ้น มีความคลายไปมีความดับไปเกิดดับเกิดดับไม่เที่ยงอยู่เสมอ พิจารณาเห็นธรรมชาติเหล่านี้ว่าเป็นของไม่มีตัวตน ผู้นั้นย่อมมีจิตใจที่สงบระงับดับความเร่าร้อนหลุดพ้นจาก ภัยจากความวิบัติแห่งจิตใจความวิบัติแห่งความเห็น ความวิบัติแห่งศีลความวิบัติของชีวิตที่กำลังมีอยู่และกำลังจะวิบัติต่อไป เป็นผู้มีสมบัติ มีอริยสมบัติมีปัญญาเป็นสมบัติ ที่จะทำให้ใจนั้นสงบระงับความเร่าร้อนเย็นได้ ผู้นั้นจะเห็นแต่ความเกิดขึ้นความดับไปชำแรกความหลงว่าเที่ยงออกไปชำแรกความมีตัวตนเห็นว่าไม่มีตัวตนได้ ชำแรกความมีความเป็นให้เห็นว่าว่างเปล่าจิตใจย่อมสงบย่อมระงับย่อมดับความปรุงแต่งผู้นั้นย่อมเป็นผู้ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านั้นทั้งปวงล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ได้เห็นตามที่พระอริยบุคคลตั้งแต่ โกณฑัญญะได้เห็นตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ว่านี่คือความวิบัติที่มีอยู่ในสมบัติเมื่อบุคคลเห็นความวิบัติที่อยู่ในสมบัติที่วิบัติอยู่แล้วย่อมเข้าถึงฐานะที่ไม่วิบัติ เป็นอริยสมบัติเป็นปัญญาสมบัติเป็นปัญญาวิมุตติหลุดพ้นที่เป็นความหลุดพ้นอันยอดเยี่ยม และก็ได้ดำรงไว้ซึ่งอริยสมบัติของพระบรมศาสดาที่ไม่ต้องเสื่อมไม่ต้องถูกภัยไฟไหม้ไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้โจรลักไม่ได้ รัฐบาลยึดไม่ได้ไม่มีใครโกงได้แน่นอน ผู้นั้นอยู่ที่ไหน ย่อมเป็นผู้ที่มีสมบัติที่สมบูรณ์ ดังที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ใน อริยทรัพย์7ประการ ดังที่อาตมาได้ยกขึ้นมาว่า สัทธาทนังศีลทนัง หิริโอตัปปิยังทนังสุตตะทนันจจาโคจะ ปัญญาเวสุตนังทนัง ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายก็ดี หากเป็นผู้มีสมบัติทั้ง7ประการนี้อยู่ ทรงตรัสว่าอัทลิโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตัง หรือ เอวังมหัทโนโลเก อชยเทวมานุเส ผู้นั้นชื่อว่า เป็นผู้มีทรัพย์มากในโลกยิ่งกว่าทรัพย์ที่เขามีอยู่ ที่อุบาสกได้มาเล่าให้พระพุทธองค์ฟังว่าผู้นั้นมีทองแสนลิ่ม ผู้ใดถึงแม้ไม่มีทองเป็นแสนลิ่ม แต่มีอริยทรัพย์เหล่านี้อยู่ในจิตใจ พระศาสดาทรงตรัสว่า ผู้นั้นเป็นผู้มีทรัพย์มาก อันใครๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาก็ดีย่อมไม่สามารถชนะเขาในโลกนี้ได้และเทวโลกนี้ เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญาได้ฟังธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจงทำความเห็นตามพระธรรมนั้นอยู่เนืองๆเถิด ฉะนั้นวันนี้ที่โยมได้มา บำเพ็ญคุณงามความดีด้วยการให้ทาน ชื่อว่าเราได้มานำทรัพย์ที่เป็นสาธารณะทั่วไป มาฝังไว้ให้เป็นอริยทรัพย์ในพระศาสนา ได้มารักษาศีล ชื่อว่าได้นำเอาวิบัติของชีวิตมาเป็นผู้มีสมบัติคือศีล ได้นำเอาชีวิตที่มีความไม่ละอายกลัวบาปมาสร้างอริยทรัพย์เป็นผู้มีความละอายกลัวบาป ได้นำเอาร่างกายสังขารมาศึกษาธรรมะ มาฟังธรรม ชื่อว่าได้สร้างอริยทรัพย์ ได้รู้จักสละบริจาคสิ่งของ และมีปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริง ชื่อว่ามีอริยทรัพย์7ประการอยู่ในจิตใจ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ชื่อว่าเป็นคนมีทรัพย์มาก เป็นคนรวยแท้จริง รวยด้วยอริยทรัพย์ ผู้นั้นย่อมชนะทั้งเทวดาและมนุษย์ ชนะทั้งหมดโลก เพราะฉะนั้นขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกท่าน ที่ได้นำชีวิตมาสร้างสาระในสิ่งที่ไม่มีสาระให้มาพบสาระธรรม คือความเข้าใจตามธรรมที่จะทำให้จิตใจหลุดพ้นได้ ขอสารธรรมเหล่านี้คือความหลุดพ้นจากวิบัติทั้งหลาย จงประดิษฐานเจริญงอกงามไพบูลย์ในจิตใจของทุกท่าน ให้พบแต่คำว่าสาระคือที่สุดแห่งทุกข์ในอนาคตการใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ